ทำอย่างไรดีเมื่อเราลืมคนรักเก่าไม่ได้คำถามนี้หลายคน inbox มาค่ะ แล้วก็อยากจะรู้มากว่าหนูว่าอยากไปต่อนะครูขาแต่ว่านึกถึงความรักเก่าๆความรักที่ผูกพันกันมา ความรักที่นำพาแต่สิ่งดีๆด้วยกันมา แต่มันไม่สมหวังค่ะครูขามันต้องมีอันเลิกลากันไป แต่อยากไปต่ออยากจะประสบความสำเร็จ แต่ยังไงยังไงก็ยังอาลัยอาวรณ์ถึงคนรักเก่าๆอยู่ หนูจะแก้ปัญหาอย่างไรดีคะครูขา วันนี้ครูสิตามาให้คำตอบกับคลิปนี้ค่ะ คำถามนี้จะถูกแก้ไขโดยง่ายดายค่ะ เมื่อคุณรู้จักรักตัวเองเป็นก่อน วันนี้หัวใจของคุณมันอยู่ที่ตัวคุณถูกต้องไหมคะ หัวใจของคุณมันไม่ได้อยู่ที่เขาทั้งหมดนะคะหัวใจคุณไม่ได้เต้นเพื่อคนอื่น แต่หัวใจคุณกำลังเต้นเพื่อตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณเองรักคนอื่นจนไม่รักตัวเอง คุณเกิดความทุกข์ทรมาน สารพิษในร่างกายหลั่งค่ะ เกิดความทุกข์ร่างกายก็เหี่ยวก็แก่ค่ะ ไม่สดชื่น ความเครียดมาสุขภาพไม่ดี คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้อย่างไร คุณจะให้คนมารักคุณได้อย่างไร ในเมื่อคุณเองไม่เคยปล่อยคลื่นที่จะรักตัวเองหรือดูแลตัวเองเลย วันนี้คนรักตัวเองดูแลตัวเองอะค่ะ มีเสน่ห์ คุณจะมีคนรักดีๆ กี่คนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อนนะ คุณจะไม่มีวันที่จะดึงดูดรักดีๆได้เลย ดังนั้นวันนี้ค่ะ หัวใจคุณอยู่ที่คุณ ถ้าคุณรักตัวเองเป็น คุณจะดึงดูดคนที่คุณคู่ควรเข้ามาหาคุณ คนที่เขาพร้อมจะรักคุณดูแลคุณเข้ามาค่ะ เชื่อคุณเถอะค่ะว่าคุณมีคนของคุณเสมอ วันนี้พบภาคจากเจอเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่วันนี้จะทำอย่างไรให้ระหว่างที่เราอยู่นั้นเรามีความสุข เพื่อจะต้อนรับเวลคัมกับสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ จริงไหมถ้าวันนี้เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมเตรียมใจ รักตัวเองเป็นบริหารเสน่ห์ในตัวเองสร้างเสน่ห์ค่ะ ให้สดชื่น ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างเอนโดฟินในร่างกายสารแห่งความสุขให้เยอะๆเชื่อครูเถอะค่ะ ไม่มีผึ้งตัวไหนหรือผีเสื้อตัวไหนไม่ตอมดอกไม้สวย เหมือนกันค่ะ ถ้าเราสวยจากภายใน เราจะดึงดูดผู้คนมากมายมาให้คุณเลือกค่ะ ดังนั้นคุณไม่ใช่ผู้ถูกเลือกค่ะ ที่คุณลืมคนรักเก่าไม่ได้ แต่คุณเป็นผู้เลือกและตัดสินใจ ดังนั้นเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความสุข เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ อย่าอาลัยอาวรณ์ถึงอดีตเพราะไม่จากเป็นก็ต้องจากตายอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยบริหารตัวเองให้มีความสุข เอาหัวใจเรากลับมาอยู่ที่ตัวเรา ร่างกายเรายังคงทำงานเพื่อเรา ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ บริหารตัวเองนะคะ ด้วยความสุขและคุณจะเจอรักดีๆครูขอให้พวกเราทุกคนโชคดีค่ะ ใครมาใหม่อยากจะเปลี่ยนชีวิตครูเองเป็นคนหนึ่งที่ผิดหวังเรื่องความรักมาเยอะมากค่ะ แต่เมื่อครูลุกขึ้นมารับผิดชอบรักตัวเอง เมื่อก่อนรักแต่คนอื่นค่ะทำเพื่อคนอื่นตลอด จนเมื่อเรารักตัวเองไม่น่าเชื่อค่ะครูลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จครูลุกขึ้นมาสร้างความรักครั้งใหม่ที่ต้องบอกว่าเหมือนในที่เราเขียนไว้เลยเหมือนในสมุดความฝันของเราครูลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆค่ะจากคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทมารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใครมาใหม่อยากจะเริ่มรักตัวเองอยากจะเริ่มบริหารเสน่ห์ตัวเองอยากจะประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆค่ะคุณไปดูคลิปมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งของครูสิตานะคะฟรี ทุกๆคลิปที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ YouTube ครูสิตา Law of Universe ค่ะรักตัวเองเป็นก็เห็นชัยไม่ต้องรอใครนะจ๊ะยังไงสิ่งดีๆก็รอคุณอยู่ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ